สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามือนี้พาพี่น้องมาเบิงมะละกอ หรือหมากฮุงนะครับพี่น้องที่ขวัญใจชาวทุ่งปลูกอยู่ในบ้านนะครับ ล้วนแต่เป็นพันธุ์พื้นบ้านทั้งหมดพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์พื้นเมืองนะครับพี่น้อง บ่มักพันธุ์ไทยบ่มักพันธุ์เทศนะ นะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าเขามีข้อดีของ พันธุ์นี้ก็คือ <coughs> ทนทาน นะครับ ถึงจะใหญ่ซ่าเนี่ยใจหน่อยแต่เขาก็ทน เป็นหมักคงที่เหมาะกับคนขี้ข้านปลูกก็จะ <laughs> นะครับปลูกทิ้งไว้แล้วใหญ่เสยใหญ่เองฮอดเวลาเป็นหมากเองปุ๋ยก็จะได้กินบ่ได้กินคือพ่อก็จะใส่ให้ นี่คือข้อดีจุดแข็งของพันธุ์พื้นบ้านนะเพื่อนเนาะ คำว่าพันธุ์พื้นบ้านนะครับเอาแปลความหมายจะหน่อยพื้นบ้านหมายความว่าอย่างไรบ้านพื้นเฮือนน่ะที่ปูแป้นนี่พี่น้องพื้นบ้านพันธุ์พื้นบ้านนี่หมายถึงนะครับ บ่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะครับที่ปรับตัวตามธรรมชาติตามถิ่นที่เขากำเนิด นะครับ นะครับนั่นก็คือพันธุ์พื้นบ้านจนมีสภาพ ทนทานต่อสภาพแวดล้อม ที่เขาเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะคือเขาเกิดอยู่ไสเขาก็ปรับตัวตามนั่นเองนะครับแล้วก็ ขยายเผ่าพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับนั่นก็เอิ้นว่าพันธุ์พื้นบ้านบ่แม่นเป็นพันธุ์ที่นำมาจากถิ่นอื่นหรือเป็นพันธุ์ที่ปรับปรุงขึ้นนะครับบ่แม่นนะครับเป็นพันธุ์ที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่นมาตั้งแต่ดั้งเดิมนั่นเองนะครับพี่น้องพันธุ์พื้นบ้านนะครับเอาขวัญใจชาวทุ่งเลือกปลูกพันธุ์พื้นบ้านเนื่องจากว่า ทนนะครับระบบรากดี นะครับ หมากก็บ่ทอได้ดอกแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ หมากถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับพันธุ์พื้นบ้านนะครับระบบรากดี อ่ะความต้านทานต่อโรคก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนื่องจากว่ามันปรับตัวมาแล้วเด้มันเลยทนนะครับ นี่เป็นมะละกอพันธุ์พื้นจักพันธุ์อีหยังบ่รู้พี่น้องนะครับแต่หูแต่ว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนาะ นะครับหมากก็จะตั้งที่พี่น้องเห็นนี่แหละกากสากอยู่นี่แหละครับ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ครับส่วนรสชาติจะดีหรือบ่ดีนั่นส่วนใหญ่จะเว้ากันว่า ขันพันธุ์พื้นบ้านรสชาติบ่ดีสั่นจริงๆมันอยู่ที่การบำรุงการดูแลรักษาเนาะพี่น้องเนาะ มันใส่ปุ๋ยมันบำรุงดีๆ นะครับรสชาติก็บ่แพ้ พันธุ์ที่ปรับปรุงมาหรือพันธุ์ต่างประเทศนะครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็มักตรงที่มันทนเนี่ยแหละบ่ว่าที่ล่มไปจะได้บิดไปจะได้ก็ยังเป็นหมากอยู่คือเก่าเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับคือข้อดีของพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์พื้นเมืองพี่น้องนะครับบ่ว่าจะอยู่ในสภาพใดถึงเวลาเป็นหมากก็เป็นหมากคือเก่านะครับต้น ล่มเนี่ยพี่น้องต้นมันล่มนะครับ แต่ เห็นมันล่มจังซี่อย่าไปค้ำขึ้นนะครับนะ ขันค้ำขึ้นนี่ตายนะครับปล่อยอยู่จังซี่โลดนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งเคยไปค้ำขึ้นอยู่นะครับมันเคยล่มจังกี้ ตั้งแต่ข้าวปลูกแต่ก่อนบ่เนาะ ค้ำขึ้นแล้วเราตายโคโลคือไป เฮ็ดให้ระบบรากของเขากระทบกระเทือนนะครับปล่อยไว้จังซี่แหละนี่นะครับกินง่ายพร้อมได้เวลามันย่างมาเก็บตับปลดต่ำๆนี่ เนาะนะครับ นี่ยังเป็นหมากให้กินคือเก่านะครับพันธุ์พื้นบ้านนะครับส่วนอยากให้จะลดอยากให้รสชาติดีอยากให้ลูกดกเนื้อหนายังก็อยู่ที่การบำรุงปุ๋ยของเฮาละบัดนี้นะครับพี่น้อง นะครับนี่แหละเป็นอย่างคนใจชอบทงจังเลือกใส่พันธุ์พื้นบ้านมาปลูกเนื่องจากว่า ข้านบ่ <laughs> ข้านเบิ้งข้านใส่ปุ๋ย เนื่องจากว่ามันใหญ่ง่ายเอ้ยมันดูแลรักษาง่ายพี่น้องทนทานนะครับพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะโรคใบด่างของมะละกอนะครับพันธุ์พื้นบ้านนี่ยังบ่ทันเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับระบบใบระบบยังยังดีอยู่นะครับบ่คือพันธุ์ต่างประเทศพันธุ์ที่ปรับปรุงมาซื้อมาราคาแพงๆกับป๋องละ สองพัน สามพัน มาปลูก ประคบประงมบ่ว่าซั่นเฮ็ดบ่เป็นคือแต่เฮาเนี่ยตายโคโลให้ได้ปลูกแบบคันๆในแห้งบ่ได้กินเลย นะครับสังเกตจากสวนหรือฟาร์มใหญ่ๆที่เพิ่นปลูกเพื่อการค้าเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกส่งโรงงานนะสิต้องเน้นหมากสวยหมากดกต้องเป็นพันธุ์ จากต่างประเทศหรือเป็นพันธุ์ที่ปรับปรุงขึ้นไฮบริด นะครับบ่บิดแล้วทั้งเฮาพื้นบ้านนี่แหละครับฮอดยากก็เก็บตำเลยแซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนจะแซ่บหรือบ่แซ่บก็อยู่ที่เครื่องปรุงนี่แหละย่ำตำก็ได้ ตำใส่แต่น้ำปลาแดกซื่อๆก็จะบ่ปานใดละคันมีเครื่องครบกับบ่ว่าแล้วนะครับใส่กุ้งใส่ปูใส่หอยเข้าไปพื้นบ้านกับพื้นบ้านเอาไว้ นะครับบ่ย่างไล่ถ้วยคือกันละ <laughs> ไล่ถ้วยกับเบิดคือกันนะครับ นี่คือข้อดีของพันธุ์พื้นบ้านนะครับพี่น้องนะครับอ่ะ อยู่ในทุกสภาพแวดล้อมแล้วล่มๆนี่นี่หากของเขาอยู่สิครับนี่นี่ต้น ปูขี้ดินอยู่นี่นะครับ มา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 เป็นหมากเสยนี่แหละนะครับ ต้นนี้คือกันนะพี่น้องนะครับบางคนบอกว่าต้นมะฮุงพิการว่ามันกับจักพิการบ่พิการไม่รู้แล้วแต่มันเป็นหมากให้ได้กินอยู่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับพันธุ์พื้นบ้านนะครับความอดทนความทนทานต่อสภาพแวดล้อมสุดยอด คนใจชาทุ่งจังเลือกปลูกพันธุ์พื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนอกจากทนทานต่อสภาพแวดล้อมปลูกง่ายแล้วอายุยังยืนได้พี่น้องบัดนี้ นะครับนี่มะฮุงต้นนี้นะครับประมาณสี่ห้าปีแล้วบ่นะครับตั้งแต่คนใจชาวทุ่งเลี้ยงหมูอยู่พุ่นครับ เบิ่งต้นเขาสูงขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นนะครับ ต้นหมักส้มผู้งำมันมันย่านหมักส้มผู้สูงเลือนมันยืดสูงก็หมักส้มผู้ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นหมากอยู่นี่พี่น้องนะครับยังเป็นหมากให้เห็นอยู่นะครับอ่าซูมจังหน่อย นี่นะครับยังเป็นหมากอยู่นะครับขันต้อยลงมาได้ก็ตำแซ่บเพื่อกันเนาะพี่น้องเนาะพันธุ์พื้นบ้านนะครับ มักจังสี่แล้วคนใจเสาทุ่งนะครับหมักหุ้งคนขี้ข้านนะครับพี่น้อง ปลูกเท่าเดียวกินหลายปี นะครับลมมาโยกหลายเถียวแล้วตัวนี้ขึ้นว่าสิไปแล้วแต่บ่ไปนะครับทนท่านนะครับ ฉะนั้นนะครับเป็นอย่างเกษตรกรจังนิยมเอาพันธุ์พื้นบ้าน กับพันธุ์ต่างประเทศหรือพันธุ์ที่ได้รับการปรับปรุงแล้วมาต่อกัน อย่างเช่น ใช้ต้นตอเป็นพันธุ์พื้นบ้านนิยมใช้ต้นตอเป็นพันธุ์พื้นบ้านเช่นมะม่วงแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้นตอมะม่วงแก้วแต่ขึ้นไปก็เป็นโซกอันนั้นเป็นฟ้าลั่นเป็น เขียวเสวยไปนะครับเอายอดพันธุ์ดีมาต่อ ก็เนื่องจากว่าพันธุ์พื้นบ้านเป็นพันธุ์ที่มีระบบรากแข็งแรงหากินเก่ง ทนทาน นะครับพี่น้องดูดปุ๋ยกินปุ๋ยกินยังได้ดีนะครับ ส่งปุ๋ยส่งอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงหมากเลี้ยงผลได้ดีนะครับ จึงนิยมใส่ต้นต่อเป็นพันธุ์พื้นบ้านนั่นเองนะครับพี่น้องเบื้องต้นนี่นะครับ จากเท่าไดปีแล้วนี่ ยืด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 ขึ้น นะครับพุ่น อ่ะ มันอยากมืดๆจังหน่อยสู้ไม่เบิ้งใส่ละ พุ่นหมากปุ่มไม่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับพันธุ์พื้นบ้านนะครับ บอกตัวแนวดีแล้วแนวเสียมีบ่ล่ะเอามีคือกันครับพี่น้องพันธุ์พื้นบ้านแนวเสียมีกันคอเสียก็มีคือกันนะครับ ข้อเสียของพันธุ์พื้นบ้านบัดนี้พี่น้องนะครับ ลูกค่อนข้างเล็ก ลูกปานกลางถึงค่อนข้างน้อยแล้วก็บ่ค่อยดก นะครับพี่น้องบางเทื่อก็เนื้อก็น้อยพร้อม หมากมันโป่งหลายนะเนื้อบางๆเพราะว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาการใส่ปุ๋ยพี่น้องนะครับถ้าหากได้รับการดูแลรักษาเอาใจใส่ดีๆคือพันธุ์ราคาดังๆพันธุ์ราคาแพงๆ นะครับพวกคุณภาพกับบ่แทบจะบ่ต่างกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำซ้ำพันธุ์พื้นบ้านอาจจะได้เปรียบกว่าตรงที่มีความต้านทานต่อโรคสูงหากินเก่งง่ายปลูกง่ายนะครับพี่น้องบ่ต้องเอาใจใส่หลายนะครับ เพียงแต่ว่า ราคาบ่ดีตรงที่อยู่ที่ความนิยมนั่นเองนะครับ ไทเฮาคันว่าพันธุ์พื้นบ้านพื้นเมืองโอ้ยบ่คักปานใดเพราะว่าราคาก็ถูกสังเกตว่าไก่บ้านไก่พื้นบ้านเนี่ยราคาก็บ่เท่าใด หากไก่ฟาร์มหากเป็นไก่จากฟาร์มใหญ่ๆที่เขาเลี้ยงว้อย ซื้อกินดีคือหยังนี่แพงเท่าใดก็บ่ว่าโอ้ยได้กินไก่นอกพุ่นเด้อ ไก่เขาเจ้าเลี้ยงมีระดับพุ่นเด้อเพราะว่า หารู้ไหมว่าจักสารอีหยังเนี่ย <laughs> นะครับฉะนั้นพันธุ์พื้นบ้านจึงเป็นพันธุ์ที่เหมาะที่จะปลูกไว้บริโภคเองภายในครัวเรือน โดยเฉพาะเกษตรพอเพียงเกษตรยั่งยืนเกษตร พึ่งตัวเองเกษตรปลอดสารพิษเนี่ยเหมาะเลยพี่น้องนะครับสำหรับพันธุ์พื้นเมืองเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นพืชนะครับ โดยเฉพาะหมักฮุงนะครับไปหัวให้ไปนะคือของขวัญใจชาวทุ่งเนี่ยครับ อยู่แก่เฮือนมองละต้นสองต้นเนี่ยครับ ซ้ำสิต่ำเนี่ยพี่น้องมาเบิดบ้านเนี่ยครับกันบ่เบิดเนี่ยกินกันบ่เบิดเนี่ยนะครับ มันหลายนะครับซ้ำสิกินเนาะซ้ำสิปลูกสิอยู่สิกินซ้ำสิปันพี่ปันน้องไปกินนะครับมะละกอพันธุ์พื้นบ้านส่วนพันธุ์อีกอย่างนั้นไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะว่าแต่เป็นหมากให้กินนะครับ นี่ปลูกทิมๆไว้นะครับพี่น้องมีน้ำก็หดแต่มีปุ๋ยก็ใส่แน่บ่มีก็บ่ใส่ลืมๆไปแน่ ถึงเวลาถึงครบอายุเขาเขาก็เป็นหมากเป็นยังให้ได้กินนะครับนี่คือข้อดีของพันธุ์พื้นบ้านพี่น้อง สมมติว่าคนใจชาวทุ่งไปซื้อเอ่อ มะละฮุงพันธุ์แพงๆเม็ดแพงๆกระป๋องละพันสองพันมาปลูกนี่ อาจจะปลูกตามกระเยิ่มตามมีดตามเกิดจังสิโย อย่างบ่ได้เลี้ยโยเนาะมับตั้งแต่เป็นเบี้ยบ่จักนะครับแต่นี่มันทนเนาะพี่น้องเนาะพันธุ์พื้นบ้านนะครับตำแซ่บเพื่อนเลยนี่ก็ได้นะครับ ใส่กุ้งใส่หอยใส่ปูตำปลาตำซั่วตำมั่วเข้าไปในหอย พื้นบ้านกับพื้นบ้านเถอะเว้ยเบิดคือกันละกันตำแซ่บเนาะพี่น้องนะครับฉะนั้นจึงอยากจะแนะนำพี่น้องว่า อ่ะนะครับนิยมปลูกไปอยู่ไปกินเด้อพี่น้องเด้ออีกอย่างหนึ่งก็เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไทยๆเฮาไว้นะครับบ่ให้มันเบิด นะครับพี่น้องนะครับมันก็มีข้อดี หลายประการอยู่อ่ะปลูกง่ายทนทานโรคอายุยืน นะครับพี่น้องอืมนะครับเหมาะกับพื้นบ้านของเฮานะครับ มื้อนี้นำเสนอเกี่ยวกับหมากฮุงนะครับมะละกอพันธุ์พื้นบ้านดีจังไดเหมาะที่สิปลูกแบบใดนะครับนะขอใจชัดถุงนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเอาคลิปนี้นะครับ พอพี่พอน้องเพียงเท่านี้นำสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับบ่ให้พี่น้องเฮามองข้ามพันธุ์ไทยพันธุ์พื้นบ้านโดยเฉพาะมะฮุงควรอนุรักษ์ไว้น้องพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปหน้ามีหยังอีกจังพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ ทางเขาบ้านขวัญใจชาวทุ่งตัวนี้